ตามการรายงานของท่านทองพัฒน์อินทวงศ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพลังงานและก็บ่อแร่ด้านการดำเนินงานธุรกิจพลังงานไฟฟ้าของสปป.ลาวประจำปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาเปิดเผยครับว่าปัจจุบันสปป.ลาวมีแหล่งผลิตพลังงานไฟฟ้าอยู่ที่ภายใต้การควบคุมของ อี ดี แอล ที่มีกำลังการผลิตติดตั้ง หนึ่ง เมกะวัตต์ขึ้นไปมีทั้งหมด เก้าสิบแปด แห่งรวมกำลังการติดตั้ง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสองจุดหนึ่งสี่ เมกะวัตต์สามารถผลิตกำลังการไฟฟ้าได้ ห้าหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบสี่จุดสองเจ็ด กิกะวัตต์ต่อชั่วโมงต่อปีประกอบด้วยพลังงานน้ำ แปดสิบเอ็ด แห่งพลังงานแสงอาทิตย์ สิบสอง แห่งพลังงานชีวมวล สี่ แห่งและพลังงานความร้อนถ่านหินอีก หนึ่ง แห่ง โดยเป็นโครงการพลังงานไฟฟ้าที่เป็นพลังน้ำมีถึงร้อยละแปดสิบสองพลังงานความร้อนจากถ่านหินมีร้อยละสิบหกและพลังงานทดแทนพลังงานแสงอาทิตย์และชีวมวลร้อยละสองการจำหน่ายไฟฟ้าไปต่างประเทศมีทั้งหมด สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหก ล้านกิกะวัตต์ต่อชั่วโมงมูลค่า สองพันสามร้อยหกสิบแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ เทียบกับการผลิตปีที่ผ่านมาลดลงร้อยละห้า นำเข้าไฟฟ้าจากต่างประเทศมี หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด ล้านกิกะวัตต์ชั่วโมงมูลค่า หนึ่งร้อยสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐเทียบกับการผลิตปีที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นร้อยละเก้าสิบ สาเหตุมาจากภัยแล้งการผลิตภายในไม่สามารถดำเนินการได้ตามแผนที่กำหนดรวมถึงความต้องการภายในเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะในเขตเศรษฐกิจพิเศษบิตคอยน์และที่พักอาศัย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยเทคเซ็นเตอร์เวียงจันทน์